สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ซันดาฟาร์มทุกท่านครับ อ่าเช้าวันนี้ก็ พามาดูควายกินหญ้าที่แปลง ของพี่ชายนะครับ ที่เอ่อของพี่สาว นี่ วันนี้วันที่สองนะ ปล่อยลงมา เริ่ม หายไปกับพริบในพริบตาแล้วพี่น้องครับ เริ่มหายไปแล้ว หญ้ากับควายนี่ แม่กินเจ็บแสบจริงๆนะครับ <laughs> ยอมรับเลยนะ เมื่อวานแรก หญ้ายังเต็มเลยครับนั่นนะตามรั้วตามรั้วลวดหนามอะหญ้าขึ้นเขียวเป็นหญ้าขนนะครับ ขึ้นสูงเลยเอวนะ แต่เช้าวันนี้ เนี่ยปล่อยให้กินมาตอนนี้ขณะนี้แปดโมง สิบนาทีครับ ผมปล่อยมาเจ็ดโมง กินได้ชั่วโมงกว่าๆแล้ว ปรากฏว่าหญ้าเตียนหมดเลยพี่น้อง นะหญ้าเตียนตอนนี้ก็เริ่มเล็มต้นข้าว ก็คาดว่าพรุ่งนี้อีกวันนึงก็น่าจะ เหลือแต่ดินแหละครับ เหลือแต่ดิน ก็จะบังคับให้กินจน อ่าให้เหลือให้เหลือเฮี้ยนให้เหลือนิดเดียวนะครับ จะ มันตอนนี้จะฟุ่มเฟือยไม่ได้ ต้องกินแบบประหยัดอ่าต้องบังคับให้กิน แปลงยี่สิบไร่ของผมที่ติดกันนั้นก็หญ้าก็ยังเขียวอยู่นะครับ ยังพอมีกิน บังคับปล่อยได้ถึง สิ้นเดือนนั่นแหละครับนะถึงสิ้นเดือน วันนี้วันที่ยี่สิบสี่แล้ว ผมจะลองบังคับให้กินได้ นานที่สุดลองดูครับว่าจะได้กี่วัน นะเช้ามาก็ปล่อยมาจากบ้านนู่นนะครับ ไกลนะไกลพอสมควร มาถึงตรงนี้ก็น่าจะประมาณ เจ็ดแปดร้อยเมตรนะครับ เจ็ดแปดร้อยเมตร เดินมาข้ามถนนมาเหมือนทุกเที่ยวที่เคยถ่ายทำนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ก็ มันก็จะเป็นที่ของลูกพี่ลูกน้องเป็นน้องชายของพ่อนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่แล้วนะครับ ไปค้าถ่านกันหมดแล้ว กลับกลับบ้านเก่ากันหมดแล้วก็เหลือแต่พี่ๆน้องๆอยู่กัน นะก็ทำอาชีพเกษตรทำอาชีพ ปลูกต้นไม้ปลูกผลไม้รากไม้กันนะครับ มีมะยงกระท้อนทุเรียน ใบผลไม้ขายใบมะม่วงบ้างอะไรบ้าง นะมะม่วงหิมพานต์นะครับ ทางโซนโซนสวนเขานี่เราให้เขาไม่ได้เลยนะครับ จะต้องมาดูแล ผมเองก็หลังจากปล่อยแล้วก็ขับรถเครื่องมานะครับ ขับรถมอเตอร์ไซค์มาเนี่ย มอเตอร์ไซค์มา มา อยู่แถวแถว สวนเขาเนี่ยครับ มายืนกันไว้เผื่อพลาดเนาะ ไม่พลาดก็ไม่เป็นไร ถ้าพลาดมา มันเสียหายนะ พี่น้องกันก็จริง บางทีก็มันก็คาใจอ่ะ เขาปลูกผลหมากรากไม้เขาก็ต้องการผลผลิต เราเลี้ยงควายเราก็ต้องการผลเราก็ต้องการผลผลิตมีลูกมีอะไร ทีนี้ทรัพย์สินของเรามาทำให้เขาเสียหายเนี่ย มันก็ อดที่จะไม่สบายใจพี่น้องกันก็จริงนะครับพูดอะไรมาเราก็จะ เป็นการเคืองใจกันถ้าเขาเรียกเงินเรียกทองก็จะโกรธกันอะไรแบบนี้ครับแต่ผมเอง บอกได้เลยนะครับ ถ้าทรัพย์สินผมไปทำข้าวของใครเสียหายนี่ยินดีรับผิดชอบแต่นั่นแหละมันคาใจพี่น้องเรารับผิดชอบก็จริง เนี่ยอย่างเขาปลูกต้นมะม่วงเนี่ยครับ สมมุตินะ สมมุติอย่าง พี่สาวผมเขาก็ปลูกมะม่วงเยอะนะครับ เนี่ยอย่างเนี้ย เขาลงทุนมาต้นละเท่าไหร่ครับมะม่วงเบา พี่น้องว่าต้นหนึ่งประมาณกี่บาทครับ อ่ะตีว่าร้อยหนึ่งนะครับมะม่วงมันไม่แพงเนาะ เนี่ยเขามาปลูก เขาก็ต้องจ้างคนงานปลูกหรือเขาปลูกเองนะครับมาปลูกเอง เขาก็ต้องมีฟางฟางนี้ก็ต้องซื้อมาก้อนหนึ่งก็สามสี่สิบบาท นะครับ เขาก็ต้องซื้อมาเขาก็ต้องลดน้ำฟูมฟักเนี่ยหน้าแล้งเนี่ยแผ่นดินขาวโพลน เขาก็ต้องลดน้ำก็ต้องใช้ทุนผลิตนะครับต้องใช้ทุนผลิตน้ำเขาก็ไม่ได้ได้มาฟรีๆก็ก็ต้องเสียค่าไฟค่าอะไร นะทีนี้พอควายเราเนี่ยควายนี่กับมะม่วงนี่เห็นแล้วชนขาดครึ่งเลยนะครับชนขาดท่อนเลย ควายเรามาชนเขาเสียหายเนี่ยเราจะชดเชยยังไงครับ ชดเชยยังไงถึงจะได้คุ้มค่า มันก็ต้องเสียเงินนะครับเสียทั้งสองฝ่าย เนี่ยผมก็เลยเลือกวิธีการ นะเราก็ควบคุมให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้ นะเท่าที่เรากำลังเราจะทำได้อันนี้ผมให้น้องสมคิดท่อนทองนะมาล้อม มาล้อมลวดไฟฟ้าไว้เนี่ยเป็นจุด ผูกพลาสติกเอาไว้ผูก โน่นนะครับเป็นแถวๆนั่นนะ ควายถ้ามันเห็นลวดไฟฟ้าแบบนี้มันจะกลัวครับแต่ถ้าเป็นลวดหนามอย่างนั้นนะ มันเคยแหกมันเคยชนมันไม่กลัวแต่ถ้าเห็นลวดไฟฟ้านี่จะเดินห่างอยู่ประมาณ เมตรหนึ่งเลยนะครับ จะเดินห่างเมตรหนึ่งเลย แต่ถ้าหญ้าขาดขาดนี่ก็เริ่ม ไม่ไม่ห่างเท่าไหร่แล้วนะครับแต่ถ้าถ้ามัดสูงสูงถ้าลวดอยู่สูงนี่ก็จะกินติดเลย เนี่ยกินเหี้ยนหมดเลยนะ พรุ่งนี้เนี่ยผมว่า เหลือแต่ตอซังจริงๆนะพี่น้อง <laughs> ความสุขของคนเลี้ยงควายนะครับถ้ามีหญ้าให้กินมีแปลงหญ้าปล่อย โอ้ เราก็มีความสุขมานั่งดูควายเนี่ยนั่งได้เป็นวะนั่งได้เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงครับไม่ ไม่เบื่อ นะนั่งดูเขากิน มันก็น่าจะเป็นความรู้สึกที่เหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันทุกคนนะครับ คนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะ เห็นสัตว์เลี้ยงเรากินอิ่มนอนอุ่นเราก็สบายใจ เนี่ย เป็นการวอร์ม ร่างกายไปในตัวด้วยอากาศเย็นๆนะครับมายืนตากแดด ดูควายกินหญ้า อย่างนี้ก็สุขทั้งคนสุขทั้งควายพี่น้อง เมื่อวานกินสามชั่วโมงครับ กลับบ้านเลย นะเดินเดินกลับบ้านเองเลย พอผมไปเปิดลวดไฟฟ้าตรงหน้าถนนนะครับ พอเห็นผมไปเปิดผมเรียกสองสามคำ เดินกลับกันหมดเลยครับอิ่มนะอิ่มแปลงนี้แหละครับอิ่มหญ้าใหม่เนี่ย แต่วันนี้น่าจะยาวนานหน่อย วันนี้ก็นู่นแหละครับเที่ยงละเที่ยงถึงจะมาเรียกกลับ ให้เขากินให้อิ่มเต็มท้องนะครับกินให้อิ่มเต็มท้อง พี่น้องล่ะครับมีหญ้าเขียวหญ้าสดให้วัวควายกินกันบ้างไหมครับ อ่าไม่ต้องอิจฉาซันดาฟาร์มนะ ซันดาฟาร์มก็จะมีให้กินแค่เดือนมกรากุมภาสักประมาณสี่ห้าวันก็จะหมดแล้ว น่าจะต้องซื้อฝุ่นข้าวโพดให้กินอีกแล้วครับพี่น้อง ทีนี้ก็ไปสิ้นเดือนธันกุมภาก็จะมีแปลงนาที่เขาจะเกี่ยวใหม่ กินต่อสั่งใหม่นะครับ โอเคครับเอาบรรยากาศยามเช้าๆที่ซันดาฟาร์ม มาฝากพี่น้อง เอฟ ซี แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ